ลดพุงใหญ่ง่ายๆแค่ 4 ขั้นตอนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ดานะคะ สุขภาพดีสร้างได้บายพุทธิดานะคะ วันนี้พี่ดานะคะจะมาบอกวิธีการลดพุงใหญ่ง่ายๆแค่ 4 ขั้นตอนนะคะ ถ้าใครทำได้ 4 ขั้นตอนนี้นะคะ รับรองว่าพุงยุบภายใน 2 สัปดาห์แน่นอนเลยนะคะวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยร่างกายของเราอะ เขาทำการมีระบบเผาผลาญยังไงนะคะ ระบบเผาผลาญร่างกายของเรานะคะ มีอยู่ 2 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือร่างกายของเรานะคะ จะเอาน้ำตาลไปเผาผลาญก่อนนะคะ อย่างที่ 2 คือ ถึงจะเอาไขมันออกมาเผาผลาญใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้แล้วแหละว่าเฮ้ยร่างกายของเรานะคะ ใช้น้ำตาลในการเผาผลาญก่อน เผาผลาญจนหมดจนหมดจนหมด แล้วถึงจะเอาไขมันมาเผาผลาญ เพราะฉะนั้นแล้ว วิธีแรกเลยที่เราจะทำนั่นก็คือการ ลดน้ำตาลและแป้งลงนะคะค่ะ เพราะว่าการลดน้ำตาลและแป้งลงนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ดึงเอาไขมันออกมาเผาผลาญบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินน้ำตาลเข้าไปนะคะ ร่างกายของเราก็จะทำการเผาผลาญน้ำตาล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 อยู่นั่นแหละ แล้วจะไม่ยอมเอาไขมันออกมาเผาผลาญ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการลดน้ำตาลลดการกินแป้งลงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ให้เลิกกินเลยนะคะ คือให้ลดลง อาจจะใช้วิธีการลดละแล้วค่อยเลิกนะคะ ค่อยๆลองทำ ทีละสเต็ปดูนะคะ อย่างกาแฟอย่างนี้นะ พี่ดาขอแชร์นิดนึง เพราะพี่ดาก็เป็นคนที่กินกาแฟ และเป็นคนที่กินกาแฟดำไม่ได้ เพราะว่ามันขมมากอะไรอย่างเงี้ย พี่ดาก็เลยใช้วิธีการนี้นะคะ พี่ดาก็ใช้วิธีการว่า เอากาแฟนะคะ ต้มนมสดนะคะ นมสดสดเลยนะคะ คือนมสดแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ คือนมสดเพียวๆอะไรเงี้ย เอามาต้มแล้วก็มาชงกับกาแฟแล้วไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ อันนี้ลองกินดู เอ้ย มันอร่อยกว่ากินกาแฟแบบดำแบบแค่ใส่น้ำร้อนเปล่าๆ พี่ดาว่าอันนี้มันก็เป็นการลดน้ำตาลได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆในการลดน้ำตาลนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือการกินโปรตีนให้มากขึ้นนะคะ การกินโปรตีนให้มากขึ้นนะคะ โปรตีนนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการนะคะ สร้างกล้ามเนื้อให้เรานะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราก็จะกลายเป็นเตาเผาไขมันอย่างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการกินโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกาย กินแค่ไหนล่ะ โปรตีนถึงเพียงพอกับร่างกาย ถ้าเราอยากรู้ว่าเรากินโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกายต้องกินยังไงนะคะ ก็ใช้วิธีคำนวณอย่างนี้นะคะ เอาน้ำหนักนะคะ คูณด้วย 0.6 อันนี้คือเป็นโปรตีนที่เพียงพอกับร่างกายที่เราต้องการ แต่ถ้าเราอยากลดพุงหรือลดไขมันนะคะ เราจะต้องกินโปรตีนให้ได้ 1 เท่าของน้ำหนักตัว อย่างพี่ดานะคะ หนัก 52 กิโลใช่ไหมคะ พี่ดาจะต้องกินโปรตีนให้ได้ประมาณ 52 กรัมใช่ไหมคะแต่ถ้าคนไหนที่อยากว่าสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าสร้างกล้ามหรือว่าต้องการแบบมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้เขาจะกินโปรตีนนะคะประมาณ2เท่าของน้ำหนักตัวอย่างเช่นพี่ดา52ก็พี่ดาต้องกินโปรตีนให้ได้ประมาณ100กรัมต่อวันนะคะโปรตีนนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องกินแค่อกไก่หรือไข่นะคะเราสามารถกินโปรตีนได้จากแหล่งธรรมชาติมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะโปรตีนจากนมโปรตีนจากถั่วโปรตีนจากเนื้อปลาเนื้อกุ้งนะคะโปรตีนจาก เนื้อวัวโปรตีนจากเนื้อหมูที่ไม่ติดมันนะคะเนี่ยค่ะโปรตีนจากไก่แล้วก็ไข่อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็คือวิธีการเลือกกินโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกายนะคะการกินโปรตีนที่เพียงพอโปรตีนจะไปสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็จะเป็นเตาเผาไขมันให้เรานะคะ อย่างที่3นะคะ ก็คือการจัดเวลาการกินนะคะทำไมการจัดเวลาการกินถึงสำคัญนะคะ อย่างเรานะคะปกติแล้วเรารู้แล้วแหละว่าร่างกายของเราอ่ะเขาจะเอาแต่น้ำตาลมาเผาผลาญใช่ไหมคะถ้าเขาเผาผลาญน้ำตาลไม่หมดร่างกายเราจะไม่ยอมเอาไขมันออกมาเผาผลาญเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะการจัดเวลาการกินหรือว่าการทำ IF หรือการหยุดกิน ให้นานขึ้นให้เยอะขึ้นนะคะจะทำให้เรานะคะร่างกายของเราอ่ะจะเอาไขมันออกมาเผาผลาญนะคะอย่างสมมุติว่าพี่ดานะคะพี่ดาจะเริ่มจากการที่พี่ดาเริ่มกินมื้อแรกเลยนะคะตอน8 โมงใช่ไหมคะ พี่ดาก็จะหยุดกินก่อน6 โมงแสดงว่าพี่ดาหยุดกินประมาณ14 ชั่วโมงทั้งหมด งานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าการหยุดกินอย่างน้อยที่สุดนะคะ12 ชั่วโมงนะคะร่างกายเราถึงจะดึงไขมันออกมาใช้เพราะว่าในระหว่างที่เรากินน่ะแน่นอนอยู่แหละสิ่งที่เรากินเข้าไปมันจะต้องมีทั้งแป้งทั้งน้ำตาลใช่ไหมคะคนไทยเราก็จะเน้นเรื่องการกินแป้งมากกว่าแล้วเราก็ยังกินน้ำตาลเข้ามาอีกนะคะอันนี้แหละค่ะ ถ้าเราหยุดกินนะคะ ให้มากขึ้นนะคะอย่างหยุดกินขั้นต่ำเลย 12-14 ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรานะคะดึงไขมันออกมาใช้นะคะนะคะอย่างที่4นะคะก็คือการออกกำลังกายแบบ body weight หรือว่าการออกกำลังกายแบบยกเวทหรือว่าการออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่นั่นเองนะคะการออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรานะคะเขาจะเป็นเตาเผาไขมันอย่างดีบางคนเอ้ยทำไมฉันวิ่งแล้วอ่ะทำไมฉันไม่ผอมอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ออกกำลังกายผิดก็คือการออกกำลังกายแบบ การวิ่งมันเป็นการ cardio ใช่ไหมคะที่มันไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อเป็นบางส่วนแต่เป็นการทำให้ร่างกายเข้าเราแค่แข็งแรงนะคะแต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายโดยการยกเวทหรือว่าการออกกำลังกายแบบ weight training หรือว่า bodyweight อะไรเงี้ยมันจะทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อก้นสะโพก แขนน่องแขนเนี่ยค่ะกล้ามแขนเนี้ยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆของเราเนี่ยแหละค่ะจะเป็นเตาเผาไขมันอย่างดีที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะลองเอาไปทำดูนะคะ4วิธีง่ายๆนะคะที่พี่ดาลองทำมาแล้วนะคะมันได้ผลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราอะนอกจากว่าร่างกายของเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นหน้าตาดูอ่อนเยาว์ลงนะคะลดน้ำตาลลดแป้ง 2กินโปรตีนให้เพียงพอ 3การออกกำลังกายแบบบอดี้เวทหรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อ 4การจัดเวลาการกินนั่นเองนะคะการหยุดกินให้เยอะขึ้นนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาก็มา บอกเทคนิคง่ายๆเลยนะคะแค่4ขั้นตอนนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย